แล้วใครได้กัน
Didn't I put freaking...
โอ้โหเดอะหมูเดอะ หมูอย่าออกนะอย่ายืนนิ่งยืนนิ่งอย่าง
Oh, you bitches.
นี้ใจคอมเมนต์เลยย่อ
Fuck you all.
แล้ว
Well, we have four gens
บ้านใหญ่ ครับ
พี่อยู่ไหนครับพี่
really close to each other, so I'll just
เขาอยู่บ้านใหญ่จัน
อ๋ออยู่บ้านใหญ่
ผมจะลากไปเล่น
fucking cuck.
สายบ้านเล็กอะลงรถแดงรถแดงอยู่กับผมแล้ว
Fucking.
ได้ครับ
Play, dude. Play while you want it.
มีรูนไหมพี่
ว้าว
ไม่มีครับ
Okay. That should... Okay, that's lost.
อยู่ขวากันนะครับพี่เดี๋ยวโทรไปปักฝั่งนี้ละ
That... What? Damn it. What? She, she was faster than me?
เบ็ดเป็น บ้านใหญ่
How? Alvin! Hi! Hello, welcome to the stream. How you doing?
ไปก่อนหนึ่งพันเพื่อนไม่ต้องหันหลัง
Thanks a lot for joining in.
ขัดหลัง ให้น้อง
Uh, Polo, please give a shout out to Alvin.
ผมไปบ้านฟ้านะ
And thank you, thank you, thank you for being here.
ได้ครับเล่นได้ พี่
She's very, very amazing, guys. You gotta check it out.
มาพี่มิกมาเขามาเขามาเขามา
ทิ้งไปเลยย่อทิ้งไปเลยอืม
This is not gonna work. This map is, these maps are the reason I, I always get con maps when I play play
โอ้อยู่กับ ทศ
พาไปทีนึงเลย
โอเ
uh,
เพื่อนไป
ค
I don't know why.
วิ่งยาวไปวิ่งออกไปวิ่งออกไปดัก
อยู่กับพี่เอกแล้ว
มาผมแล้ว
She's not good enough for, for these maps.
เขามา
ไม่เอาว่ะ
มิกกี้โดน
She's basically an M one killer in the con.
อยู่โอนพี่บ้านป่า
I mean, other people can play her good, but I'm not good. Oh, I get like two, two good survivors. That's the problem.
ทศปั่นเล้าหมูครับ
ยัดมันยัดนี่นี่ไม่มีกระทืบไม้ครับ
Yeah. You're the one who got hit. You're the one wasting time.
โทษพี่ได้ไหมหมูนะ
ได้ครับพี่
ชิบหาย
เอา
Yep, run away.
ไม่มีส่งหัวเว้ย
เขาเขาไม่ส่ง หัว
Thank you. Thank you for the...
ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว
Wait.
รวมแล้วเพิ่งจะคิดได้
Killer, welcome back. I had a long
เนียน ไว้เนียนไว้ตรงนั้น
uh, pause, but
เนียนไว้ตรงนั้นเนียนไว้
I love as well. Like,
มี
also, like,
กระทืบเพื่อนตัว ตลกครับ
I like, like also, I like also. Oh, dude, congrats!
ยอดแล้วมั้งพี่
มิกกี้ช่วยโอนแล้วครับ ไปหาพี่เอก
Fucking bitch.
กลับไปแล้ว พังเครื่อง
This is why con is the problem, because you cannot corner them and put them in a position where they have to, uh, you know,
ครับพี่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ my god
go against you.
เอาครบเฉย
See it?
เออต่อไป
เล่นเดอะเบสป่ะวะน่ะ
น่าจะนะพี่
You're so good. She really wanna play.
เฮ้ยเฮียติดเฮ้ยเอ้ยติดเฮียอะไร
How, how am I supposed to get dashes here? How am I supposed to get dashes on this map?
ไปทึบเครื่องเก้าเก้า
ครับพี่
จะไปถอดหัวเลย
ได้ครับพี่
ไปไหนไม่รู้ไปแถวไม้วัว
อืมเจอโอ๊ตเลยดิพี่
I don't know how people get so long dashes on her, but
ไอ้ทศอยู่ไหน
อยู่ ตรง
for me, dashes are really, really small.
แต่รถแทรกเตอร์พี่
พี่เอกระวัง
ให้มันมาให้มันมา
Whenever I play her.
พี่กี้พี่มิง
ย่อนะจาน
She just kept running straight and she got rounded. Like,
เก้าเก้าสองเครื่องแล้วมั้งเนี่ย
how can you justify she is a good killer?
ไอ้ทศปั่นเขามิงกี้อยู่พี่หน่อยข้างหลัง
แม่มึงนี่ยัดจังเลยเหรอเพื่อน
ninety hundred syringe? Pretty much.
เพื่อนอยู่ไหมหมูพี่
ไอ้ทศมึงเก้าเก้ายัง
อัน
มันย่อจาน
เจ็ดสิบแปดสิบพี่
เออมึงปั่นพยายามเก้าเก้าให้ได้ผมจะ ติดเครื่องหมดแล้ววิ่งหา
There's no place to hide on the dash.
ท่ออาจารย์โอ๊ตลงท่อ
Three.
ขอบคุณครับ
จานฉีกเลย
ได้พี่โอ๊ตไปถอดหัวละ
เก้าเก้าแล้วพี่
Ah.
เออเก้าเก้าไปเลยเก้าเก้าไปเลย
ติดเลยนะ
ไม่ต้องตีให้อาจารย์โอ๊ตถอดหัวก่อน
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
แล้วถอด เลยสามเครื่อง
Thank you, Sava.
What the fuck?
Really, thank you. Fucking bitch.
The amount of anti-ambushes you are seeing in this game.
พี่เอกโอ๊ตติดแล้วนะครับ
ติดเลยครับ
ทดติดเลย
ผมมีอดีนะ
You go back to the window.
ได้ได้พี่ได้ ได้
Constant dude, there is nothing to be done here.
เอามิงกี
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
้
เฮ้ยเขามีเขาไม่ตาย
อยู่ตรงมิงกี้ล้มเลยเนี่ย
Did the trap do anything? No, it got
โอเคได้ได้ได้พี่
unlocked before <laughs> even there, there was a
ไปฝืนทำไมเล่า
gen done. I got barbecue from the gen, that's cool. That's cool.
พี่เอกอยู่ข้างเก้าครับ กลาง
คือเพื่อนตัวตลกอีก
เขามีกระทืบเครื่องตัวตลกด้วย
See, I can't even reach there. How do people get so long range on it?
นะพี่
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยเลยอยู่เลย
I'm happy for you, Gola. I mean, seriously, that's a good thing. I was always telling you to get that first.
อยู่กับผมอยู่กับผม
ได้ครับ เก้าทด
เราดูตัวเทมให้
กลับไปแล้วกลับไปที่เครื่องเก้าเก้านู่นน่ะ
ครับพี่ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ผมจะวิ่งไปติดเครื่องแล้วเจอมิงกี้บอกไม่รู้น่ะ
เจอโอ๊ตพี่เจอโอ๊ตอยู่โอ๊ตอยู่
โอเคมิงกี้วิ่งไล่ถอดหัวไอ้ทศวิ่งไล่ติดเครื่อง
ได้ครับ
โอ๊ตอยู่ห้องหมู
มันย่อจาน
Stop.
ครับพี่
Come on, just fucking a little bit longer, dude.
ไอ้ทศอยู่ เครื่องเก้าเก้ายัง
Come on.
ปิดเครื่องไปแล้วเครื่องหนึ่งครับพี่
Got her.
แล้วเครื่องสุดท้ายอยู่ไหน
ตอนนี้เหลือ
Uh, she has undo button.
ยัง ยังไม่ได้ปั่น
เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าปั่นครบแล้วนะเนี่ย
ไม่เต็ม เดี๋ยวทดไปไปทำให้พี่ ตรงเล้าหมูนะ น้ำหมู
อืม
โทเทม ครบยังครับ
โอ้พี่เขาเล่นบ้านฟ้านะ
เล่นเลยแล้วเล่นเลย
So much fun, guys. So much fun.
ย่อจานอยู่ในบ้านฟ้าจานฉีกไป
ครับพี่ได้พี่ได้ได้พี่ระวัง
ให้มันมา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 
ตัวฉีกเหรอ
ให้ทดติดเลยป่ะพี่
ติดเลยติดเลยต้องติดแล้วเพราะว่าติดไปแล้วนี่เครื่อง นิกกี้กำลังถอดหัวอยู่ ของพี่ไม่ใช่หนูวัน ทดเปิดประตูแถวบ้านฟ้าได้ปะ ไอ้เหี้ยอ๋อทดทดทดเปิดประตูนั้นไปเดี๋ยวพี่เปิด
ได้ครับ แต่
Actually, I'm not even paying attention now.
พี่เปิดประตูนี้
Look at the, the options they have. They can run in five different directions from there.
ไม่ไหวแล้วทิ้งไปแล้ว
เก้งอยู่ไหน
เขาอยู่โรงงานใหญ่อ่ะผมอยู่บ้านฟ้าประตูอยู่ไหนบ้าง
ได้พี่
Why you call it a fucking fair game?
ออกได้ออกได้พี่ประประตูประตูบ้านฟ้า
อ๋ออ๋อ
ออกได้พี่ อยู่ประตูบ้านฟ้าเอ้ยบ้านใหญ่หมดแล้วครับ
เปิด โอเคครับ เปิดประตูบ้านฟ้าแบบ นิกกี้ออกไปเลย ทุกคน
Gate position,
แต่ผมจะจู้เขาจนให้เอนเอนติตี้แทงตาย
generator position, the kind of like any
โดยที่ผมห้ามล้ม
any kind of chase mechanism for her, everything was working against me.
ผมจะไม่ออก
I think you should come back. Ah, fucking pallet. Jesus, mate. What? My lunch got just stuck? What was that?
ไหนเอ้า ไอ้เหี้ย มานี่ได้ไง อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ทันพี่
Wait, you are still there?
เรียบร้อย
Yes, resolution or something that you know where I'm coming from? Definitely something is wrong.
ทั
From
ยาก
Minky, thanks a lot for the follow.
<laughs>
Really, really appreciate it. Well, welcome to the trap of the
ให้เขาฆ่าเหงอะสงสารเขา เอา คนไทยเหรอ
คนต่างประเทศพี่เอก
คนต่างประเทศเหรอ
ใช่ครับ
ไหน